โอ้ย ชีช ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ พี่น้องเก็บไปเก็บมา ได้อัน ได้ถุงบักใหญ่หนึ่งเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขยะเฮานะคะ เก็บขยะได้ถุง ถุงใหญ่มาก ไม่คิดว่ามันจะเต็มถุงขนาดนี้ หนักด้วยนะ ขยะค่อย ก็คือเป็นหินแล้วก็เป็นวัชพืชที่มันขึ้นกับดอกไม้เรา ค่อยก็เก็บใส่ถุงนี่แหละ ตกแต่งสวนวนไป ทั้งหญ้า ก้อนหินมันเยอะมากพี่น้อง ค่อยไม่เข้าใจเหมือนกัน ยิ่งค่อยยิ่งทำ ทำไมก้อนหินมันก็ยิ่งมา เยอะ หลายมาก หลาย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 เลยล่ะ พี่น้องเอ๋ยเพียบ ก้อนหินเพียบนะคะ ขออนุญาตดึงหญ้าดึงหินดึง ดึงนั่นดึงนี่ออกกันเด้อ พี่น้องเอ๋ย คันเฮาบ่ดึงหญ้าออกจั่งใดมันก็ มันจิแบบทำลายดอกไม้เฮานั่นนะ แดดดี เสื้อผ้าซักไปสองรอบแล้ว พรวนดินดอกไม้ไปด้วยนะคะ อื้อหือ มด มดก็เริ่มมา อืม พี่น้องเอ้ย ค่อยได้ถุงใหญ่มาก ค่อยพรวนดิน พรวนดินดอก อ่า ให้ดอกไม้ ดึงหญ้าออก ดึงอันนั้นนี้นั่นออก คือปลูกครั้งเดียวนะ ดอกไม้นี้ปลูกครั้งเดียวเขาก็จะดูนะ ดอกเขาแบบว่ามีทั้งสีขาวสีเหลือง นี่ พี่น้องเนาะ นี่ดอกอันนี้กำลังเกิดนี่งามคักเลยนี่ สีม่วงๆ ข่อยสิไปซื้อมาปลูกอีกอยู่นี่ ข่อยเอามาลงปีที่แล้ว อ่า เอามาจากหลังบ้านเอามาลงไว้ อันนี้ก็จะมีดอกเหมือนกัน เก็บหินพรวนดิน แล้วอันนี้ก็ อันนี้ก็ดอกระฆัง อันนี้ก็อีหยังบุมา มาจุ่มกันอยู่นี่เว้ย จักบ่เข้าใจคือกัน มาจุ่มกันอยู่เนี่ยพี่น้องเอ้ย พรวนดินให้ดอกไม้ มี มีไอ้ตะเกียบเอาไว้พรวนดินอยู่แต่ว่าไม่ได้ไปเอามา ในโรงรถใช้มือเรานี่แหละถุงมือเรา โอ้โห รถอะไรเนี่ย โอ้โห คนขับ คนขับเด็กด้วยนะ เป็นเด็กด้วย หนุ่มๆเลยแหละ รถอิหยังบุนั่น ตกใจ